ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระรูปหล่อโบราณของ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำกันนะครับ หลวงพ่อชุ่ม วัดท้ายน้ำเนี่ยเป็นผู้จัดสร้างครับ แต่ พระองค์เนี้ยที่ได้ชมเนี่ยเป็นพระของปลอมเลียนแบบมาครับ ปลอมได้เหมือนและค่อนข้างเก่าครับ พระองค์เนี้ย ผมเช่ามาจากสนามพระครับ เป็นพระกองครับ ด้วยราคา30 บาทครับ พระกองเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับก็คือเขาเอาพระ กลุ่มพระปลอมเนี่ยเอามาลงเทขายเนี่ย มีหลายๆแบบครับ ประมาณ1,000 องค์ 2,000 องค์เนี่ยแล้วก็มาแยกขายองค์ละ30 บาทครับ เอาไว้หลอกขายเซียนพระต่างๆครับ เซียนพระตามหมู่บ้าน และตามซอยต่างๆเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยๆเนี่ยเขาก็จะมาเช่า แบบพระกองไปและก็เอาไปขายเป็นของแท้ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับพระองค์เนี้ยเป็นพระกองครับ30 บาทครับ เป็นเนื้อทองเหลืองผสมครับ มีความเก่าและการหล่อโบราณเนี่ยได้ครบถ้วนครับ พระองค์เนี้ย ถ้าตกอยู่ในมือเซียนพระหลักๆเนี่ยตีเป็นของแท้ทันทีครับ หลักหมื่นหลักแสน ทำราคาได้เลยครับเนื่องจากว่าความเก่าและพิมพ์นี่เหมือนมากครับ การเช่าหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังให้สูงครับ บล็อกดันบล็อกเสริม มีมากมายด้วยกันหลายบล็อกครับที่สนามพระครับ ครับ ดูความเก่าครับ คราบเบ้ายังพอ ติดเห็นได้ชัดครับ พิมพ์จีวรชัดได้ลึกครับ เนื้อทองเหลืองผสมครับ ใบหน้านี่ทำได้เหมือนครับ ภาพรวมๆเนี่ย ถือว่าสุดยอดครับด้านการปลอมแปลงครับ แยกแยะยากครับสำหรับ พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์หล่อโบราณ หลวงพ่อชุ่มเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ดูยากมากครับองค์นี้สวยฝ่าองค์ของเซียนพระต่างๆนะครับ ดูความเก่าความอะไรเนี่ยได้มากไฟครับ แต่พระปลอมก็คือพระปลอมครับผมไม่เอาไปยัดเป็นพระแท้ครับ เอามาให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ศึกษาครับ ครับผมก็จะมา แนะนำจุด พระปลอมต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้ศึกษาครับ ครับ ร่องรอยชีวรเนี่ยจะชัดและลึกครับ ของปลอมนะครับ ชัดและลึก ใบหน้านี่เหมือนมาก ด้านหลังองค์พระครับ ร่องรอยการหล่อแบบเป็นธรรมชาติครับ ร่องรอยนี่เหมือนธรรมชาติจริงๆครับความเก่าความอะไรนี่ได้หมดครับ น่ากลัวจริงครับสำหรับ การหล่อโบราณแบบตัวบล็อกนี้ครับ เห็นร่องรอยหลุม แบบเป็นธรรมชาตินะครับ ปลอมได้สวยครับผมยังชอบเลยครับของปลอมครับ ปลอมได้เหมือนจริงๆน่ากลัวมาก ด้านข้างขององค์พระครับ ครับ อีกด้านครับ เป็นตัวของบล็อกปลอมครับ ซอก ด้านซอก ชายจีวรและตรงซอกผ้าสังกติเนี่ยจะชัดได้ลึกครับ ดูกันให้ชัดๆครับ ปลอมได้สวยครับ ความเก่าก็ได้ครับ ครับ ทำเหมือนมากครับ ความชัดความลึก ความเหมือนนี่ได้หมดทุกอย่างครับ ด้านหลังก็จะมีการต่อโค้ดไว้ครับตัวชอช้างครับ และก็มีร่องรอยการตะไบครับ บางคนเนี่ยเซียนพระต่างๆเนี่ยบอกว่าให้ดูร่องรอยการตะไบเนี่ย จริงๆมันดูไม่ได้ครับไอ้เรื่องการตะไบเนี่ยคุณจะตะไบ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง20ครั้ง50ครั้งเนี่ยมันก็ไม่สามารถวัด ความแท้เกได้นะครับ มันเป็นเรื่องเล่าโชว์ความเก่งกันไปครับ เรื่องการตะไบเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐาน การวัดแท้เก๊ครับเป็นเรื่องการคุย การคุยเรื่องการตกแต่งกันมากกว่าครับ ครับนี่ครับรูปชอช้างครับ หล่อแบบโบราณครับ หล่อโบราณแต่หล่อได้เหมือนครับ หล่อแบบนี้ก็ เสร็จครับ เสร็จเกือบทุกลายครับ ครับ สำหรับคนที่ชอบสะสมพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินหลวงพ่อชุ่มเนี่ย แนะนำให้เดินตามสนามพระเป็นประจำครับ เนื่องจากการเดินสนามพระเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เห็นตัวบล็อกปลอมเนี่ย เข้ามาตลอดครับในสนามพระต่างๆครับ ถ้าคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณก็ดูแค่หนังสือ ดู Facebook ดู YouTube เนี่ย อันนั้นมันต้นๆครับ แต่ท้ายๆเนี่ยมีการหล่อแบบ ปลอมเหมือนเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่รู้เรื่องครับ เนี่ยครับ การเดินสนามพระเนี่ยช่วยให้คุณเห็นตัวบล็อกปลอมบล็อกดันบล็อกเสริมต่างๆเนี่ยได้เป็นจำนวนมากครับ ครับ ถ้าบล็อกตัวเนี้ยตกอยู่ในมือเซียนพระต่างๆเนี่ย แล้วเขาดันออกมาเนี่ย คุณโดนทันทีครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เนี่ยให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ